จากหน้าร้านนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมมาที่หลังร้านค่ะ วันนี้จะพาเดินชมคร่าวๆเลยนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นของกลุ่มป้าดานาแล้วก็ทีมศิษย์เก่าจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งทำอาหารพิเศษค่ะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นชุมนุมของศิษย์เก่านะคะศิษย์เก่าท่านใดถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วค่ะ ก็ยังขาดกำลังคนอยู่มากเลยนะคะ นี่นะคะ ทั้งศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบัน บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารของแม่น้อยนะคะแม่น้อยอยู่พอดีเลยแล้วก็จะเป็นน้ำพริกลาบยำนะคะ นี่ กำลังออกเลยค่ะ นี่ลาบกำลังมาเลยนะคะ นี่นะคะ ดูน้ำพริกสิคะน้ำพริกพริกจริง ๆ ลาบก็ลาบจริง ๆ นะคะ ยังไม่ได้ปรุงนะคะ อันนี้ก็น้ำพริกค่ะโอ้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะคะ ว่ามีร้านไหนอีกแหมอยากเรียกว่าร้านจริง ๆนะคะ เพราะว่าเหมือนยกเชฟดังนะคะ ยกแม่ครัวเรียกว่ามือฉมังมาอยู่ที่นี่เลยค่ะ โอ้โหนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ทำของข้าวหน้าเป็ดเจข้าวหมูแดงเจนะคะ ข้าวไก่เจนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เรามาดูเบื้องหลังนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ตอนนี้ยังไม่ได้หั่นนะคะ เห็นไหมคะ มีตะไคร้ด้วย นะคะ ก็จะเป็นทีมของท่านสิกขมาศงามงานค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะบริเวณด้านนี้นะคะ โอ้โห แหล่งรวมผู้อายุยาว แล้วก็ญาติธรรมจำนวนมากเลยนะคะ บริเวณนี้จะเป็นแผนกที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดอีกแผนกหนึ่งก็คือหั่นเตรียมค่ะ หั่นเตรียมนี้นะคะ ก็มีตั้งแต่พืชผักจากบรรราชเอง แล้วก็พืชผักที่เราที่จะต้องจำเป็นนำมาใช้ในงานนี้ค่ะ ก็จะมารวมอยู่ที่บริเวณนี้ก่อนที่จะเป็นวัตถุสำหรับ นำไปปรุงอาหารค่ะ ถือว่าสำคัญเลยนะคะ อ๋อตอนนี้หลายคนเลยค่ะ ก็ยังต้องขาดคนอยู่นะคะ เราต้องการจิตอาสาค่ะ ซึ่งจิตอาสาทุกท่านนะคะ ที่นี่นะคะ เราขายอาหารถูกได้จำหน่ายอาหารถูกได้ เพราะว่าที่นี่เป็นจิตอาสาหมดค่ะ แรงงานฟรีนะคะเขาบอกว่ามาเอาบุญกันค่ะ ปีหนึ่งก็จะมาเอาบุญกันนะคะ ตรงนี้ก็สำคัญค่ะ แหล่งพลาธิการของเรานะคะ ก็จะเป็นโต๊ะอาหารของชาวชุมชน จิตอาสา แล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขา ตอนนี้ได้เวลาพุงยิ้มแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ อาหารก็จะเป็นอาหารที่เราจะไม่ปนกับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นอาหารที่แบ่งมาให้กับชาวชุมชน ส่วนหน้าร้านต่างๆ ก็จะบริการของลูกค้าค่ะ นี่นะคะ ที่จะนำเสนออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผักค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ พืชผักที่มาเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารเนี่ยค่ะ ร้านนี้นะคะเราจะเห็นถัง4ถัง ก็จะเป็นสำหรับล้างพืชผักไร้สารพิษ ก็จะมี4ถังนะคะ ก็จะล้างด้วยน้ำด่างนะคะ น้ำด่าง4ถัง เพราะว่าผักไร้สารพิษก็ล้างแค่ให้ทำความสะอาด หรือว่าเรื่อง สิ่งสกปรกนิดหน่อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตรงจุดนี้สำคัญค่ะ ตรงนี้ก็คือผักที่เราจำเป็นต้องซื้อจริง ๆนะคะ เราก็จะนำล้างพอหลังจากที่ เราล้างเอาเศษทรายเศษดินออกแล้วนะคะ น้ำนี้ก็จะเป็นน้ำเบกกิ้งโซดาค่ะ อันนี้น้ำด่างทับทิมนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีก2น้ำ เราถือว่าที่นี่นะคะ เราจะพิถีพิถันในการที่จะคัดทั้งผักให้ใหม่สดเสมอ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นผักไร้สารพิษ แต่ว่ามีผักที่จำเป็นต้องซื้อจริง ๆ เราก็จะทำความสะอาดอย่างดีค่ะ โดยเฉพาะนี่นะคะโอ้ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ เรื่องของอาหารของเรามะพร้าวสำคัญค่ะกะทิสำคัญกะทินี่มาจากจังหวัดราชบุรีเลยค่ะ ซึ่งญาติธรรมนะคะ ตั้งใจปลูกเข้างานเจ มีเกือบ 3,000 ลูกเลยนะคะ งานนี้ ตอนเช้าๆนี้ก็กำลังคั้นกะทิกันค่ะ เห็นกองนี้ไหมคะ นี่ปึกปึกค่ะปึกปึกค่ะข้าวสารเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะข้าวสารทั้งนั้นเลยข้าวสารทั้งนั้นเลย ก็จะเป็นแหล่งรวมของญาติธรรมชายของเราค่ะ เราจะมีการนึ่งข้าวอยู่ที่นี่นะคะ โดยใช้ฟืนนึ่งข้าวทั้งหมด 3 แคปซูลค่ะ ก็จะเป็นข้าวกล้องที่สำหรับบริการลูกค้าเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรานะคะ เดี๋ยวจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวกล้องเขาเรียกว่าข้าวแดกงาข้าวคลุกงาค่ะห่อใบตองซึ่งเป็น signature นะคะ ถือว่าเป็น signature ของงานเลยค่ะ หลายคนบางคนนะคะโอ้โหเขาบอกว่ามาถึงก็จะมาหาข้าวคลุกงาเลยค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวก็นึ่งร้อนๆ ก็จะเป็นข้าวเหนียวกล้องธรรมดาก็ได้ แล้วก็ข้าวเหนียวคลุกงาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชมไปอีกหลายที่นะคะในวันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้วันแรกของงานเทศกาลกินเจก็ขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ